ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการรับเจ้า Magic Wing กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นปีกสีรุ้งขนาดใหญ่เลยนะทุกคน เราสวมใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะ อันใหญ่อลังการมาก และ map ที่เราจะไปล่า UGC ชิ้นนี้นะครับ จะมีชื่อว่า Anime Energy Clash Simulator นะครับ คล้ายๆกับการดวลพลังในการ์ตูนอนิเมะนะฮะ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เพื่อนๆคลิกวิธีการรับ UGC ทางด้านซ้ายบนนะครับ สำหรับเจ้าตัว Rainbow Wing นะครับ จะมีจำนวนจำกัดอยู่ที่ 7,500 ชิ้น และวิธีการรับจะมี 3 เงื่อนไขด้วยกัน เงื่อนไขที่ 1 ก็คือเราจะต้องฟักไข่ฮีโร่จำนวน 2,000 ฟองนะครับ เงื่อนไขที่2เนี่ยเราจะต้องท้าประลองบอสให้ชนะจำนวน 2,500 ตัวนะครับ และเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ เราจะต้องเอาชนะคุซันที่โลกที่ 3 นั่นเอง เรามาดูวิธีเล่น map นี้กันนะครับ ใน map นี้จะมีการเพิ่มพลังของเราอยู่ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบแรกจะเป็น power รูปแบบที่ 2 จะเป็นพลังชีนะครับ และรูปแบบที่ 3 จะเป็นพลังจักระ เราสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ใหม่ๆตามนี้ได้เลยนะครับทุกคน นี่ครับ แล้วเราก็ติดตั้งอุปกรณ์ และวิธีการเสริมพลังเนี่ยให้เรากด Auto Train ตรงปุ่มนี้นะครับ และเลือกรูปแบบที่เราจะฝึกได้เลย เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการฝึกและเพิ่มพลังขึ้นเรื่อยๆ โดยตัวเลขความแข็งแกร่งของเราเนี่ยจะอยู่ด้านบนหัวนะฮะ เมื่อเรามีความแข็งแกร่งที่มากพอแล้วเราก็ไปท้าประลองบอสได้เลย มาดวลพลังกันครับ นี่คือรูปแบบการดวลกับบอส นี่ <laughs> เมื่อเราชนะบอสแล้วเราจะได้ถ้วยรางวัลมานะครับ เพื่อนำไปเปิดไข่ฮีโร่นั่นเอง ไข่ฮีโร่จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เข้าไปเปิดกันเลย ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร นี่ โอ้โห ได้อิโนสุเกะครับ โอ้โห กล้ามอย่างใหญ่ และการที่เราจะไปโลกใหม่เนี่ย เราก็ต้องใช้ถ้วยรางวัลด้วยเช่นกันนะครับ เราต้องฝึกกันยาวๆเลยครับ เพื่อนๆทุกคน ทำแต่ละภารกิจเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลก็จะอัปเดตทางด้านนี้นะครับ และทุกครั้งที่เราเข้าและออก map ใหม่เนี่ย ข้อมูลเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลจะหายนะครับ ทำกันต่อเนื่องได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย